นิทานเรื่องอสูรกายผู้เมตตา มีหญิงสาวชาวเมือง เธอทำอาชีพค้าไม้ เธอนั้นไม่มีลูกไม่มีสามี เป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ รูปร่างหน้าตาสวยงาม เธอมีชื่อว่าจันทรา ทุกเช้า จันทราจะตื่นขึ้นมารดน้ำต้นไม้ แล้วก็พูดคุยกับต้นไม้ทุกวัน บ้านของเธอนั้นจะอยู่ห่างไกลผู้คนมาก แต่เธอไม่เคยกลัวอะไร เพราะบ้านที่เธออยู่นั้น จันทรารู้สึกได้ตลอดเวลา เหมือนมีคนอื่นอยู่ด้วย และคอยคุ้มครองเธออยู่ จันทรานั้นก็คิดถูกแล้ว เพราะมีอสุรกายขนาดใหญ่ มีเพียงเธอเท่านั้นที่มองไม่เห็น และก็คนดีๆ แต่หากใครเข้ามาในเขตบ้านของเธอ แล้วคิดไม่ดี ก็จะมีอะไรที่ทำให้เขาเหล่านั้นต้องหนีจากไป เพราะนั่นคืออสุรกายที่คอยปกป้องคุ้มครองจันทราอยู่ วันนี้จันทราไปรดน้ำต้นไม้ตามปกติ รดไปก็คุยกับต้นไม้ไป จู่ๆมีเสียงตอบรับจากต้นไม้ที่เธอคุยด้วย จันทราเลยแปลกใจถาม นั่นใครพูดคะ
ข้าคือต้นไม้ที่อยู่ดูแลจันทราเธอนั่นแหละ
คุณเป็นต้นไม้พูดได้อย่างไรหรือคะ
ข้าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว และเจ้าก็ดูแลข้ามาตลอด ต่อไปนี้ข้าจะตอบแทนเจ้าเอง ขอเพียงแต่ห้ามตัดต้นไม้ต้นนี้โดยเด็ดขาด
จันทราก็รับปาก จะไม่ตัดต้นไม้ต้นนี้ ทุกเช้า เธอจะนำน้ำมารด และร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังอย่างไพเราะ ต้นไม้นั้นก็โตเร็วมาก และก็ได้คุ้มครองเธอ จันทราไม่รู้เลยว่า วิญญาณล่างที่อยู่ในต้นไม้แห่งนี้ เป็นอสุรกายที่ปกปักรักษาคุ้มครองเธออยู่ วันนี้มีคนไม่ดี เห็นต้นไม้ต้นนี้มีความสวยงาม เขาคิดจะย่องมาเอาไปเป็นของตนเอง แต่พยายามดึงหรือยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น จนมียักษ์หน้าตาดุร้ายโผล่ร่างขึ้นมาจากต้นไม้ คนไม่ดีนั้นพอเห็นก็รีบวิ่งหนีจากไป ทิ้งข้าวของวิ่งหนีแทบไม่ทัน จันทราได้ยินเสียงคนร้องลั่น เธอเปิดประตูออกมา
จันทรา มีคนไม่ดีจะแอบมาเอาต้นไม้ของข้าไป
ข้าขอโทษท่านด้วยนะ ที่ดูแลไม่ดี
ไม่เป็นไร ข้าสั่งสอนมันไปแล้ว
ต่อมา เธอเดินไปตลาด มีชายไม่ดีที่ย่องมาแอบเอาของที่บ้านเธอในวันนั้น ไปพูดบอกชาวบ้านว่าเธอเลี้ยงยักษ์ผี จันทาเลยแปลกใจว่าร่างที่อยู่ในต้นไม้นั้นเป็นยักษ์หรือ แต่เธอก็ได้พูดต่อว่าชายคนดังกล่าวไป ว่าวันนั้นเขาแอบจะไปขโมยต้นไม้ที่บ้านของตนเอง พอคนอื่นได้ยินก็รู้ว่าชายคนนี้เป็นคนไม่ดี เลยไม่เชื่อคำพูดของชายดังกล่าว แถมช่วยกันขับไล่คนไม่ดีคนนี้ให้ออกไปอีกต่างหาก จันทาซื้อของเสร็จก็รีบกลับบ้านไปที่ต้นไม้ เธอรีบเดินไปที่ตรงต้นไม้ จันทาเรียกถามว่าท่านเป็นอสูรหรือ เขาก็ได้ส่งเสียงบอกกับเธอว่า หากตนเองจะแสดงตัวออกมา เธอจะกลัวหรือไม่ เธอเลยบอกว่าไม่กลัวอย่างแน่นอน อสูรเลยปรากฏตัว พอเธอเห็นก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็ได้กล่าวขอบคุณที่ช่วยปกป้องเธอมาโดยตลอด ต่อมาต้นไม้ก็โตเร็วยิ่งยิ่งขึ้น ให้ร่มเงากับบ้านของเธอช่างสวยงาม เธอไม่กล้าตัดแม้แต่กิ่งไม้ ยิ่งต้นไม้โตขึ้น อสูรก็ดูร่างอายุขัยเริ่มมากขึ้นตามต้นไม้ไป วันนี้จันทาป่วยไข้ เธอก็ได้เดินมาที่ต้นไม้ คุยบอกเขาไปว่า เธอรู้สึกไม่สบายตนเอง ต้นไม้เลยบอกให้เธอนั้น มานอนที่โคนต้น เพื่อดูดซับแร่ธาตุและพลังของอสูร ไม่นาน เธอก็ฟื้นตัวขึ้น และก็ดีขึ้นในเวลาต่อมา เช้าวันต่อมา อสุรกายมีสีหน้าที่อิดโรย เธอเลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเลยบอกกับเธอว่าใช้พลังไปมากจากการช่วยเหลือเธอ จันทาเลยรีบขอโทษอสูร แล้วก็บอกไปว่าต่อไปเธอนั้นจะดูแลตนเองเป็นอย่างดี อสูรนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแค่ว่า ฝากดูแลให้ต้นไม้นี้อยู่เป็นอย่างดีก็พอ เพราะร่างของเขานั้น หากต้นไม้ทรุดโทรม ร่างก็จะเริ่มหมดพลังไปด้วย จันทาก็ได้รับปากเขา จนมาวันหนึ่ง ชายคนไม่ดีที่เคยจะย่องมาเอาต้นไม้ โมโหจันทาที่เคยทำให้เขานั้นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้ เขาได้เอาขวานมาสับที่ต้นไม้ จนมียางต้นไม้สีเขียวไหลออกมา ชายคนนี้ก็แปลกใจว่าทำไมยางต้นไม้นั้นถึงเป็นสีเขียว เพราะปกติแล้วยางของต้นไม้จะเป็นสีขาว พอลงขวานที่ลำต้นหลายๆครั้ง ก็ได้ยินเสียงร้องเจ็บปวด บังเอิญวันนี้จันทาไม่อยู่พอดี ไปซื้อของที่ตลาด พอเธอกำลังจะกลับบ้าน เธอก็เกิดจักรยานโซ่ตก แถมยังเข้าล้ออีกต่างหาก เธอเลยยังไม่มาถึงบ้านสักที ต่อมาทางบ้านของเธอนั้น ชายไม่ดีก็ใช้ขวานลงที่ต้นไม้ จนทำให้ลำต้นเกือบขาด เธอนั้นก็กลับมาพอดี เห็นต้นไม้ถูกตัด ทำให้จันทาทิ้งของทุกอย่างแล้วรีบวิ่งไปที่ต้นไม้ แต่ชายไม่ดีก็ได้กลับไปก่อนแล้ว เธอเสียใจร้องไห้ กล่าวคำขอโทษต่ออสูร แต่อสูรกายนั้นก็ไม่โกรธเธอเลย เพราะเธอดูแลเป็นอย่างดีที่สุดแล้ว แต่คนไม่ดีที่ตั้งใจมากลั่นแกล้งเธอต่างหาก ที่เป็นคนทำ ต่อมายางสีเขียวจากต้นไม้ก็ได้ไหลออกเต็มพื้นไปหมด เจ้าอสูรผู้เมตตาเธอก็ได้กล่าวลาจันทา บอกว่าถึงเวลาที่ตนต้องไปแล้ว จันทาก็พูดอะไรไม่ออก แล้วก็บอกแค่ว่าไม่ให้อสูรไปไหน แต่ไม่นานนั้น เสียงที่คุ้นเคยก็เงียบหายไปในที่สุด จันทาร้องเรียกหลายต่อหลายครั้ง ก็ไม่ได้ยินเสียงของอสูรเลย เช้าวันต่อมา เธอก็ได้ให้คนมาช่วย ขนกิ่งต้นไม้ที่หักออก แล้วเธอก็หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลเป็นอย่างดี เพื่อว่าสักวัน อสูรผู้เมตตาจะกลับมาอยู่กับเธออีกครั้ง จันทานั้นก็ได้แต่เฝ้ารอดูทุกวัน กี่ปีผ่านไปก็แล้ว จนเธอเริ่มแก่ชราลง ต้นไม้ต้นนี้ก็สูงใหญ่สมบูรณ์อีกครั้ง วันนี้จันทาเริ่มหมดแรงลง เธอมานอนใต้ต้นไม้ พูดคุยคนเดียว และแล้วเธอก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง อสูรก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพ อยู่ที่ต้นไม้ต้นเดิม แต่เธอนั้นก็หมดอายุขัยแล้ว นอนใต้ต้นไม้ พูดคุยกับอสูรได้ไม่นาน จันทานั้นก็สิ้นลมจากไป ใต้ต้นไม้ของอสูรผู้เมตตา จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้กับส้มสมหวังสตอรี่ ให้เราได้มีแรงใจได้ทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ